ลิ้นปีขึ้นไปยันหัว
ลิ้นปี่
ค่าส่งอย่างเดียวกล่อง
สวัสดีครับ
มึงเนี่ยมึง
ใหญ่
โหมันแม่ดีเลยช้าจังเลยอ่ะ
ชอช้างเลข
ไอ้นี่
ไม่ชินหน้าอีปากอะ
มึงเป็นใคร
เออ ไม่ใคร
ทุกคนวันนี้ผมไปถอดเหล็กมาทุกคน ไปดูดิเออเป็นรู้สึกยังไงบ้าง
หน้าคล้ายๆ
แม่ตีมันเลยตีมันเลย
ไม่ชอบไม่
เออ
จิ๋ม
ไม่ได้
จิ๋มได้
ไม่ได้ไม่ได้ใช่ไหมแม่
ไม่ถ้าถ้าไม่ได้เขาจะมีปฏิกิริยาอ่ะมึงดูนะอ่ะมึงดู จิ๋ม ฮิเออ
ไม่ลงทุน
อ่ะ
มึงลงทุนมากเลยอ่ะ
อ่ะดูปิ
เอาเนี่ย
อ่าจิ๋ม
แม่มึงมีมึงอย่าพูดมาก
แต่เล็กจนโตอะไร จะร้องเพลงแม่
แค่คำว่าแต่เองนะ
เออแต่เล็กจนโต
เออ
แม่อ๋อ
เออกลายเป็นพ่อแล้ว
หิวข้าว จะพูดว่าหิวข้าว หิวหิวข้าวแต่แต่ละแต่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 
อะไร เพื่อ
ไอ้หน้าหิน
เอ๊ะ
หิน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  หินหินคือมันหน้าแข็ง
หินปูนอ่ะหินปูนอ่ะ
เอาสิ
หน้าแข็ง
พูดมากูตีมันอ่ะ
เออ
หน้าแข็ง
มึงจะพูดแถลงแค่ไหนกูตี
จิ๋ม จิ๋มจิ๋มไม่เป็นไร ปี เอ้ยปีได้
จะพูดเพื่อ
โอ้
คุณ คุณผู้ชมค่ะอย่างงี้
ไม่ได้พูดว่าคุณผู้ชมครับ
ไม่เอาเขาจะว่าแม่ไปสั่งสอน
โอเค ได้ได้ได้ไม่เป็นไร
หาเรื่องโดน
เป๊มานั่งข้างปักสิ
ป้ามึงมาถ่ายเลยแดงจริง
ฮะ เออว่ะทุกคน
มึงถ่ายเลย
มึงมาหาเรื่องโดนตีน่ะ
ทุกคนดูดิ
ไม่หา
ทุกคนดู
อืม
แดงจริง
หาเรื่องโดนตี
คือผมต้องเล่าให้ฟังก่อนตอนเนี้ยพี่เป๊กดัดฟันปะ
ดัด
พี่เป๊กกับผมอะดัดฟันที่เดียวกันแล้วนี้พี่เป๊กอะมันก็หนีเขา ด้วยความเร็วของมัน
ไม่พี่เป็นคนขี้เบื่อ
อืม
คือพอไปดัดฟันแล้วรู้สึกว่ากูขี้เกียจดัดแล้วก็เลยหมอครับพอดีผมต้องไปเรียนต่อต่างประเทศครับ
เนี่ยแล้วคือมันพูดแบบนี้นะมันพูดแบบนี้นะแล้วเขาก็เขาก็ถามว่าเออแล้วพี่ชายได้ข่าวไปต่างประเทศใช่ไหมเขาบอกแล้วกูว่ามันพูดตอนไหนว่าพูดตอนไหนวะคือกูก็ไม่รู้เรื่องเข้าใจว่า
เขาถามว่าจะถอดทำไมแล้วกูก็อ่าเอาไปต่างประเทศครับ ไปต่างประเทศถอด
พี่เป๊กมันเป็นคนอย่างเงี้ยพอมันมันมันเอะอะไรมันก็จะอ้างแบบอ้างแบบ
ถอดเลย เออเอาไปเลยถอดถอด
อ้างนอกโลกแล้วมันก็โยนขี้มาให้ผมพี่ชายไปถอดเหล็กว่าจะไปต่างประเทศเหรอเออก็เห็นมันว่าจะไปนะ
เป็นเราที่ดี
ว่าว่าไอ้เรื่องที่ผมมึงพูดตอนไหนเนี่ยมึงไม่เตรียมกูเลยผมก็ยังทำมาจนถึงทุกวันนี้และล่าสุดคือติดโควิดไปน่าจะประมาณสักสี่เดือนที่หลังจากการติดต่อแล้วสามเดือนต่อก็เท่ากับเจ็ดเดือนอ่ะสามเดือนต่อมาผมโทรหาเขาเขาไม่รับละ
เออ อ่า เออ ใช่แกแกเช็คทุกเบอร์ยัง
แกคิดว่าอะไรโทร โทรโทรทุกเบอร์
เหรอ
กด Google Map ว่าจะโทรไปถามร้านยาข้างๆแต่กูเสียมารยาท
อืม
แบบมีเบอร์ร้านยาข้างๆแล้วอะว่าจะโทรไปว่าร้านหมอนี่เปิดหรือเปล่าอะไรเงี้ยโอเคถ้าเกิดอย่างนั้นก็ไม่เป็นไรอย่าไปมองว่าเขารักษาเราเราไม่เสร็จเงินที่เราจ่ายครบตั้งแต่
อืม
สองสาม ปีแรกแล้วผมดัดฟันมาหกปีทุกคนที่ถอดนี่คือถอดเพื่อเคลียร์ช่องปากสำหรับร้านใหม่ทุกคนเออคือเดี๋ยวต้องไปใส่ใหม่
อืม อ่า อ่า เออแต่ฟันมันงุ้มไปเยอะเลยป๊า
นะที่แกไม่เป็นอย่างนี้เพราะแกฟันเหยินเป็นทุนเดิม
คิมิโนโตะ ไอ้สัส
จริงๆแล้วฟันบนมันจะมานี้เดี๋ยวก่อนนะมันอาจจะแบบเข้าเข้าไป
ไหนหันหันข้างดิหันข้างดิ
อ่า โอ้ย เฮ้ยพลาดได้ไงวะมันงุ้มเข้าไปข้างใน
เฮ้ยเสียงอะไร
เครื่องทำน้ำแข็ง มือเบคมึงตดอ่ะ
อ๋อ อุ้ยรัวๆเลย
君の虜になってしまえばきっと。
หวานนะมึงอะ
ที่ผมไม่ใส่เหล็กนะวันที่สิบห้าหมอเข้าทุกวันที่หนึ่งกับสิบห้าหมอก็แบบอ๋อไม่มาพร้อมพี่ชายเหรอครับอะไรเงี้ยเออเขาเหมือนเหมือนสนิทกับแกเหรอหรือว่าแกชวนเขาคุยเหรอหรือว่าไง
อะไร เออ ฮะ มึงคนอ้าปากจนคุยได้ไง
อ๋อเหรอแต่หมอชวนคุยเก่งมากแล้วก็
อีบ้าเหรอ อ่ะใช่ใช่ มึง หมอช่วยอะไรอ่าคนไข้แล้วนี่ไงฮะอ่าฮะ
เฮ้เลย
มึงจริงอันนี้เรื่องจริง
เรื่องจริง
มึงอ้าปากอยู่แต่หมอชอบถามมาให้กูตอบยังไง
เนี่ยเนี่ยแล้วบอกแต่ฟันมากี่ปีแล้วคะเออ ข้าวเออดักหรอสายทีเดียวแล้วเนาะหวาขอโทษหาให้เด็ดเลยพอมาเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับฟันนะครับเราจะรีวิวฟันใครไปไม่ได้นอกจากฟันแม่ วันนี้เราจะมาเหลาเออเราจะมาเหลาฟันปลอมแม่ไงตะไบเหลาฟันปลอมอยู่ไหน
ใช่ไหมแม่นะ ไหน
ตะไบเหลาฟันปลอมอยู่ไหน
เดี๋ยวก่อนเช็คก่อน
เดี๋ยวคุณหมอจะทำการคุณหมอ
มึง
คนไข้อ้าปากค่ะ
ให้กูเตรียมตัวก่อน
คนไข้อ้าปากให้นี่เขาทำอย่างนี้หมอฟันทำอย่างนี้
สุดท้ายมาอยู่กับแม่ได้ยังไง
หมอฟันทำอย่างนี้นี่อ่ะคนไข้นอนอย่างนี้
เออคนไข้นอนคนไข้นอน
อย่างนี้นอนอย่างนี้
เออ
อะไรไข้นอน
เป๊ะ
หมอเอ้ยแล้วเราต้องชวนคุยด้วยชวนคุยด้วยหมอต้องชวนคุยด้วย
คนนอน คนไข้อย่างนี้นี่เขาจะมีผ้าปิดอย่างนี้
แล้ว
เออแต่มันมีจริงๆแม่
เฮ้ย
ให้ผ้าจริง
แล้วมันลงมาอยู่กับแม่ได้ยังไง
นี่อย่างนี้
ไม่ โอเค
นี่ก็อย่างนี้
จริงจริงๆหมอฟันมีอย่างเงี้ย
นี่อย่างนี้
ไอ้ยังเหมือนอะ
นี่
ยังเหมือนอะ
นี่ นี่
เออแม่ครับเปิด
มา
หมอ
เฉยๆ
คุณคุณอย่าสะบัดเดี๋ยวเดี๋ยวยาชาโดนนะคะ
อ่า ได้
แม่เหมือนแม่หายใจไม่ออก
แม่จมูกแม่อยู่นี่จมูก
แม่ไหนจะไม่เอาได้ไง
จมูกแม่ที่จ่ายจะไม่ออกยังไง
ฉันปิดแค่ตาฉันปิดแค่ตาแต่ฉันไม่ได้
คุณหายใจทางตาเหรอ
แม่เครียดแม่เครียด แม่
แม่ ภาพมันเปิดจมูก
มันเหมือนจะโดนทำร้ายร่างกายน่ะ
แม่ ฉันปิดแค่ตาเองค่ะ
เออ
หายใจไม่ออกจริง จริง
อ่างั้นเราสมัครใจก่อน
เออ
อ่ะเราเรา
คุณทำไมคุณถึงจะเหลาฟันปลอมอ่ะต้องปรึกษาปัญหาปรึกษาแพทย์สิ
มันทำฟันมาแล้วไม่ไม่ไม่
ไม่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 
เขาเรียกอะไรวะเป็กมันคาบไป
ไม่พอดีมันไม่พอดี
มันคาบไป
มันมีบางส่วนที่มันแทงเหงือกเรา
ไม่มันแน่นมันแน่นด้านในน่ะ
อ๋อ เฮ้ยหมอยังโมโหดิหมอยังโมโหดิ
พูดอะไรไม่ถูก
เอานะผมจะไม่ให้หมอเป็กซ่อมให้เขากลัว
อันนี้ผมจบอันนี้มาเลยนะทันจ้ะ
มาทันตะทันตะ
ไม่อย่างนี้แหละ
เอากรรไกรตัดสิ
ไม่ต้องมันเป็นหลักการนี้เองหยุม นี่วิธีทางการแพทย์คืออะไรหยุมหยุมอย่างนี้
ไอ้หมอเถื่อน
อุ้ยต้องด่าแรงจัง ไม่โปรโอเค
อ่าอะไรจะมีลักษณะคล้ายรูตูดเลย อ่า
แม่บอกว่าเอากรรไกร
เราจะเอารูตูด
เนี่ยได้ได้ได้
แม่ทำเอง
เข้าปาก เราจะเอารูตูดเข้าคนไข้ไว้อ่า
ได้แล้ว
อ่ามึง
คนไข้อ่าอ่าอ่า
โอเคนี่แหละ
คนไข้อยากขำ หายใจไม่ออกหายใจไม่ออกเลยอ่าหายใจไม่ออก หายใจไม่ออกใช่ไหม
คุณยายคุณยายอาทำไม
เอาโรงพยาบาลก็ทำอย่างนี้จริงๆแม่
ก็ให้ทำฟันแล้วนี่แม่ไม่ทำฟันมึงจะทำฟันไหม
แม่ทำฟันนะเนี่ย
เอาฟันไอ้เฉยเออ
เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูเขาจะทำอย่างนี้เหมือนเป๊ะเลย
ใช่
มึงห้ามเด็ดขาดนะ
เฮ้ยหมอ
อย่าคิดเอารูปนั้นขึ้นนะ
อะไรนะ
ไม
อย่าอย่า
่
อ่ะตอนแรกก็ไม่คิดหรอก
ไอตอนแรกรูปอะไรอ่ะ
รูปรูปลิงกับ ลิงที่แบบพี่ออกหน้าแม่
อ๋อ
ไม่เอาเป๊กไม่อายเขา
ฮะ
แม่โกรธเป๊กจริงนะ
อ่ะงั้นก็ต้องให้ไปทำนี้ดีๆ
เออ เออ
แม่โกรธเป๊กจริงนะ
อ่ะแม่ต้องให้ความร่วมมือคลิปนี้
อย่าให้แม่โกรธนะ
อ่ะต้องให้ความร่วมมือ
อย่าให้มันฝังไว้ในหัวใจ
ฝากไว้หัวใจด้วยนะ
อ๋อถ้าเราถ้าเราทำแรงๆมันจะฝังในหัวใจอ๋อ
ใช่ มันจะฝังอยู่ในหัวใจว่ามึงทำร้ายกูนะ
อ๋อ
เออ
อ่ะเราห้าม
เออ
เออห้าม
เออ
เอาเอาออกจากหัวใจก่อน
เออ
เอาเราออกจากหัวใจก่อนโยนมา
เอาไว้ก่อน
เออ
เอาระวังไว้ แต่ถ้าหนูเอารูปมาลงก็คือฝังในหัวใจ
อ่
ใช่
โอเค
า
อ่ะแล้วแม่จะทำตรงไหนเฮ้ยอย่างอย่างแงดิ
อ่ะ เนี่ย
หมอ
เดี๋ยวเอาออกมาดูสิ ไม่ใช่ บอกใครว่า
คนไข้เขาหมอจะอ้วก คนไข้ หมอเห็นฟันปลอมหมอจะอ้วก
ไป
จุดประสงค์จะทำอะไร
เออทำฟัน
จะหลอกฟันปลอมให้แม่หายไง
มันไม่เต็มที่มันลงร่องไม่ได้
ก็นี่ไงก็มาทำ
นี่ไง
ลงร่องเว้าฟันอะ
อีกนี่ไง
หมอจะทำให้ไง
ไอ้เป๊กทำฟันแม่พังแน่อุตส่าห์ทำมาหลายบาทนะมึง
เออ
ไอ้เป๊กมันอุบาท
คนไข้ดิ
โคตรคลินิกเถื่อนนะโคตร โคตรคลินิกเถื่อนนะหมอใจเย็น หมอใจเย็น
เอามา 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 ได้นะครับ เอา เอาเอาไม่ออกครับ เอาไม่ออกครับใช่ไหมครับ
หมอ
ไม่
หมอคะพี่เขาอีก
โทษอ่ะ ไอ้เหี้ยหมองัดตะดาน คนไข้แงะเองเลยอ่ะ
อยากเล่าไหมเนี่ย ฮะ
อยากฟังไหม
อยากฟังไหม
เออ
ถ้าอยากเล่าไหมถามเราเองไง
อะไรฟันทำไมฟันถึงหรอ
อยากฟังไหมอยากฟังไหม
อ่าอยากฟังอยากฟัง
อยากฟังอยากฟัง
มันปวดก็เลยไปถามหมอที่ลาดพร้าวเขาก็ฉีดยา
เฮ้ยยังไม่ลืมอ่ะ
เขาฉีดยาเข็มแรก
อืม อืม
ปวดหัวอุ้ยเหมือนจะหัวตีระเบิด
แล้วระเบิดไหม
ไม่ระเบิด เท่เลย
อ๋อ
ที่ว่าแม่แพ้ยาชาไง
อ่
อ่า
อันมาจากไอซี่นี้แหละ
า
อ่า
อืม
ฉีดทีนี้หมอตกใจ
ว้าว
อืม
หมอบอกว่าหมอบอกว่า อุ้ยคุณคุณหายใจลึก
โอ
อืม
ๆบอกอย่างเงี้ยโอ๊ยหมอหมอปวดหัวปวดหัวปวดไม่ไหวแล้วปวดหูมันปวด
้ อ่า
ทีนี้เขาก็เอาไอ้อะไรนู้นมาเคาะฟันต๊อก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 อะชาอย่างอะ
อืม
แม่แม่ก็ไม่ชา
อ่า
โอ้
ฉีดซ้ำอีกเข็มหนึ่ง
โอ
โอ้
ปวดอีก
พูดอีกเหรอ
ปวด
โอ้โห
โอ้ยปวดแบบปวดจนหัวจะระเบิดโอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ระเบิด
แล้วระเบิดไหม ยังไม่ระเบิดสักทีวะ จะระเบิดหลายรอบแล้ว
แทนที่มึงจะ
ปวดหัวจะระเบิดเลยระเบิดไหมไม่ระเบิด
แทนที่จะสงสารแม่ สุดท้ายรอเป็นสิบนาทีมันก็ชาเสียใจทุกวันนี้ไม่น่าถอนน่าจะรักษารากฟันเขาบอกรักษารากฟันน่ะสองพันบาทสมัยนั้นน่ะสามสิบปีอ่ะเงินเดือนแม่แค่พันแปด
โอ้ ใครที่รู้ราคาว่ารักษารากฟันปัจจุบันได้กี่บาทก็มาพบมา
อืม
โอ้ยเป็นแสนมั่ง
เมนบอก เอองั้นก็ได้
ตอนไม่ไม่ไม่ตอนนี้ถูก
ใช่ไหม ห้าหมื่น
ไม่ไม่ห้าหมื่น
เออไม่ทายละ
ไม่ไม่เออ
แต่ว่าพอแม่อันเนี้ยแม่รักษาที่โรงพยาบาลสระแก้วไม่เสีย
อืม
เป็นที่พ่อบอกว่าหมอว่าสองพัน <laughs> ทีนี้แม่ยังจำได้นะหมอบอกว่าถ้าถอนอ่ะ
ถ้าถอน
รู้ไหมเท่าไหร่
ไม่รู้
ทาย
หมื่นหนึ่ง
แม่มึงกูบอกสองพันแท้
หกร้อยอ่ะ
ไม่ใช่
ร้อยหนึ่ง
เอ้ยเกือบ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
อืม
อืม
เออเอาเถอะ
เขาบอกร้อยแปดสิบ
อ๋
อ่า
แม่ก็เลยบอกถอนเลยค่ะ
อ
อ๋อเราเห็นแต่ของถูก
ร้อย ข้างในเนี่ยมันแคะมันขับ
อ่า
แม่ก็เลยกระดาษทรายถูถูถูให้มันบางเออไม่เจ็บละแม่ก็เลยต้องการที่จะเหลาที่เป็นเงาเงา
ไหนขอดูหน่อยเพิ่งโฟกัสก่อน
ไม่เข้าใจ ไปคลิปไปคลิปไปคลิป
ไปคลิปไปคลิปไปคลิป
แล้วคลิปนี้ได้ประโยชน์อะไร
ก็ทำฟันไง
อ่ะ ทำฟัน
ได้มารู้ไปประวัติของแม่ว่าทำฟันน่ะ
เออนายแพทย์
แม่ถอนฟันด้วยราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาท
เออร้อยแปดสิบบาท
อืม
หากใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝาก
ไม่มีใครชอบหรอกเว้ย
ก็ไลค์กดแชร์ช่อง Parkmalody ด้วยนะครับแล้วก็ช่อง pexguylife ด้วยนะฮะ
และช่องไปไกลไลฟ์นะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อน
pexguylife
บ๊ายบาย
กดติดตามเลยช่อง Parkmalody กดช่องนี้ แล้วคุณจะไม่เสียใจ กดกระดิ่งกดไลค์ก่อนสมัครสมาชิกไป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 